อ่ะจดเสร็จยัง นะ เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ถ้าหากนับพืชทุกชนิดแล้วเนี่ย เกี่ยวข้องกับกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงนะ พืชคำว่าพืชทุกชนิดในธรรมชาติเนี่ยจะหมายถึงพวกทั้ง ซี สาม ซี สี่ แล้วก็แคมนะจ๊ะ อ่า ทีนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ไหนลองคิดดูสิ ในกรณีธรรมชาตินะ อืม ได้ไหมได้ไหม อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกัน เขาถามว่าข้อไหนไม่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง คาร์บอนไดออกไซด์ fixation พบเฉพาะในตอนกลางวันเท่านั้น ข้อนี้ถูกหรือผิด ว่าไง อะไรมันต้องมีการตัดสินใจบ้างสิ ไม่ใช่แบบรอพี่เฉลยอย่างเดียว คิดว่าถูกหรือผิดล่ะ ข้อนี้ ผิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอย่างก็คือคำอธิบายนะ เพราะว่ามันผิดเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันพบในตอนกลางวันถูกปะ แต่ว่าถ้าหากเป็นพืชแคม จะมีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์ fixation ในตอนกลางคืนด้วย ในตอนกลางคืนนะ ซึ่งการตรึงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าการตรึงโดยใช้เปปคาร์บอกซิเลสตรึง เราใช้เปปคาร์บอกซิเลสตรึงนั่นเอง อันนี้คือการตรึงในตอนกลางคืน แต่ว่าก็อย่าลืมนะ ต่อให้มันเป็นพืชแคมก็จริง แต่ว่าในตอนกลางวัน กลางวันมันก็มีอะไร กลางวันมันก็เกิด Calvin cycle ได้ปกติ เอเนาะ อืม ผ่านนะ ทีนี้ช้อยข้อต่อมา Calvin Cycle นั้นจะพบเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น พบเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ข้อนี้ถูกหรือผิด หืม Calvin Cycle พบเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ข้อนี้ถูก เพราะว่าเนื่องจากต้องใช้ ต้องใช้ เอ ที พี กับ เอ็น เอ ดี พี เอช จากกระบวนการที่เราเรียกว่า Light Reaction ซึ่งตอนกลางวันมันถึงจะมีแสงถูกไหม เขาบอกในธรรมชาติไม่นับรวมที่แบบเปิดไฟให้พืชอะไรอย่างนี้นะ ไม่เอานะ อ่ะ ทีนี้ข้อที่สาม Light Reaction พบเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น ข้อนี้ก็ถูก ก็ไม่มีอะไร ตอนกลางวันมีแสงก็เลยเกิด Light Reaction ได้ ข้อสี่ก็ไม่มีอะไร จบ ได้ไหม นี่พี่พยายามพูดเสียงสูงเสียงต่ำให้น้องไม่หลับเลยนะเนี่ย เออ รู้หรือเปล่าว่าเวลาคนเสียงที่ตัวเองได้ยินตัวเองพูดกับเสียงที่คนอื่นได้ยินเนี่ยมันเป็นคนละเสียงกัน ตัวเองเราจะเข้าข้างให้เสียงของเราดูดีกว่าปกติประมาณห้าเท่าได้ เนาะ เหมือนกับเวลาดูในกระจกอะเขาบอกว่าคนอื่นมองเรากับคนเรามองตัวเองเนี่ย เราจะมองตัวเองดีกว่า คนอื่นมองประมาณห้าเท่า ก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าจริงๆแล้วหน้าตาของเราเป็นยังไง พวกที่ชอบบ่นว่าแบบโอ๊ยถ่ายรูปมาแล้วหน้าบวมมันนั่นคือหน้าจริงนะน้อง ไม่ต้องไปนั่งแอปรูปอะไรมันนักหนา ไอ้รูปที่หน้าเรียวสวยนั่นคือหน้าปลอมนะ อ่ะ ได้ไหม อืม ทีนี้มาดูข้อต่อมา ข้อต่อมาคือข้อที่ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นกขคงนะ เดี๋ยวมีช้อยให้เลือกอีกทีหนึ่ง อ่ะ เวลาล็อกโจทย์หน่อย อ่ะ ว่าไง จะเสร็จแล้วนะ มีอีกหน้าหนึ่งนะ โจทย์อันนี้ค่อนข้างยาวนะ อันนี้คือหน้าที่สอง ชึบ นี่ ตกคำว่า pyruvate ไปนะเวลาเขียน ก็เลยเขียนแทรกมาอย่างนี้ หวังว่าคงจะไม่ว่ากันนะจ๊ะ นะ ได้ปะ จะเสร็จแล้วนะ อืม คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ลองคิดคิดดูไปด้วย เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับ aerobic cellular respiration ก็คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจนนั่นเอง นะ ว่าไง ในกรณีนี้เขาบอกว่าไงแล้ว เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะ เกี่ยวกับกระบวนการการหายใจแบบใช้ออกซิเจน เรามาเริ่มดูกันเลย ตั้งแต่ข้อแรก ข้อกอไก่ ในการสลายหนึ่งกลูโคสต้องผ่าน Krebs cycle สองรอบ ข้อนี้ถูกหรือผิด หึ ไหนความรู้หายไปไหนหมด ข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้ถูกต้อง เพราะว่าหนึ่งกลูโคส หนึ่งกลูโคสเนี่ยนะ มันจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นสองอะซิทิลโคเอ พอเปลี่ยนไปเป็นสองอะซิทิลโคเอแล้ว เราก็เลยต้องผ่านสองรอบนั่นเอง ดังนั้นข้อหนึ่งก็ข้อกอไก่ก็ถูกเนาะ ข้อที่สอง ไกลโคไลซิสได้ net เอ ที พี สี่โมเลกุล ข้อนี้ถูกหรือผิด หืม ข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่จริงๆแล้วผิดนะจ๊ะ บอกพี่หน่อยได้ไหมว่าทำไมมันถึงผิด ฮะ สาเหตุที่มันผิดเพราะว่าอะไร สาเหตุที่มันผิดเนี่ยเพราะว่า เวลาไกลโคไลซิสสลายแล้วเนี่ยนะมันจะได้ เดี๋ยว สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะได้ ได้สี่ เอ ที พี เยอะจริง แต่อย่าลืมว่ามันใช้ใช้ไปสอง เอ ที พี ในตอนแรก มันจะใช้ไปสอง เอ ที พี ในตอนแรกนะ ดังนั้นสุดท้ายแล้วสุทธิเราจะได้เพียงแค่สอง เอ ที พี เท่านั้น โอเคปะ ดังนั้นข้อที่สองก็เลยผิดนั่นเอง อือฮึ ต่อมาข้อคอควาย ตัวรับโปรตอนตัวสุดท้ายใน electron transport chain คือ เอฟ เอ ดี อันนี้ผิดชัวร์ ตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายในการหายใจแบบใช้ออกซิเจนก็คือออกซิเจนนั่นแหละ เป็นหัวใจเลยนะทำข้อนี้ผิดนี่น้องไปนั่ง e-lecture เอ๊ะไปนั่งเรียนเทปที่พี่ใหม่มาเลย ที่พี่สอนใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะ ใส่หัวใจหลายๆดวงเลยอันนี้เป็นหัวใจเลย ถ้าหากต่อให้น้องจำทุกอย่างได้แต่ตอบอันนี้ไม่ได้น้องก็ต้องไปเรียนใหม่อยู่ดีนะ มันเป็นหัวใจที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะ อ่าทีนี้ มาดูข้อต่อมาข้ององู ในแต่ละโมเลกุลของไพรูเวตที่เปลี่ยนเป็นอะซิทิลโคเอจะสร้าง เอ็น เอ ดี เอช ได้หนึ่งโมเลกุลถูกหรือผิด ว่าไงนะ ถูกหรือผิดนะ ถูกต้องถูกปะ และถ้าอยากจะเปลี่ยนจาก ไพรูเวตเป็นอะซิทิลโคเอจะได้ เอ็น เอ ดี เอช หนึ่งโมเลกุลแล้วเรายังจะได้ หนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์หลุดออกมาด้วย ดังนั้นข้ององูจึงถูกสรุปแล้วตอบข้อไหนหนึ่งสองสามหรือสี่ ตอบข้อ ข้อสองถูกไหมเพราะว่ามันมีกอกับงอถูก มีใครทำถูกบ้างเนี่ยฮะ ไม่ยากเนาะ สังเกตว่าโจทย์บางอันมันจะง่ายมันก็ง่ายง่าย อันไหนยากนี่ก็ยากแบบโอ้โหนั่งคิดเป็นชั่วโมงยังคิดไม่ได้เลยเวลาเจอข้อสอบจริงอย่าอันนั้นนะเจอไม่ได้ให้ข้ามเลยนะน้องทำได้น้องไม่มีทางทำได้ร้อยเต็มอยู่แล้วแหละพี่มั่นใจ ถ้าได้ร้อยเต็มนี่น้องก็คงไม่มานั่งเรียนกับพี่ นะ อ่ะเสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ คราวนี้มาดูข้อที่สามสิบโอ้ยใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้วอีกฮึบเดียว ลอกโจทย์ไป หืม เขาบอกว่า จงเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระบวนการในที่นี้พี่ลืมเขียนไปนะว่ามันต้องเป็นกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนที่เป็น light reaction จริงๆอ่านดูว่าคงจะรู้แหละเนาะ ข้อนี้ไม่มีเลยนะจำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็เรียงประโยคไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นก่อนเอาเร็วเร็วเร็ว หืม ตอบข้อไหน ตอบข้อ ข้ออะไรอ่ะเรามาไล่เรียงกันก่อนพอแสงมาส่งมายังใบปุ๊บอะไรมันจะทำหน้าที่ในการดักจับแสงก่อน แคโรทีนอยด์ถูกไหม แคโรทีนอยด์จะทำหน้าที่แคโรทีนอยด์ที่อยู่ใน แอล เอช ซี แอล เอช ซี ย่อมาจาก Light Harvesting complex มันจะทำหน้าที่ในการรับพลังงานแสงก่อน ดังนั้นข้อคอควายจึงเป็นอันแรกที่เกิด จริงๆตอบได้เลยก็คือข้อสองเพราะมีคอควายอันแรกอย่างเดียว แต่ทีนี้ถ้าพูดให้เต็มๆเนี่ย พอคาโรทีนอยด์รับพลังงานแสงแล้วปุ๊บ พลังงานแสงทั้งหลายที่คาโรทีนอยด์รับมาเนี่ยนะ มันจะถูกรวบรวมและส่งต่อไปยัง reaction center ก็คือจากคอควายไปยังขอไข่ และจากนั้นอิเล็กตรอนใน reaction center ก็จะอยู่ในรูปของ excited state แล้วก็หลุดออกไป สู่กระบวนการการถ่ายทอดอิเล็กตรอนออกไปนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อสอง ตอบข้อสอง ก็คือเรียงจากคอควายไปขอไข่และไปกอไก่ตามลำดับแค่นี้แหละ ได้ปะ ได้นะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นต่อมา ต่อมา เสร็จแล้วนะ อันนี้ง่ายมาก จริงๆ น้องแค่ ลองอธิบายตัวเองว่า reaction มันเกิดขึ้นได้ยังไง น้องก็ทำข้อนี้แหละ ถ้าทำไม่ได้ก็คือน้องก็ไม่เข้าใจแค่นั้นเอง ก็กลับไปทบทวนนะ อ่ะ ทีนี้ มาดูข้อที่ สามสิบเอ็ด ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการคาร์บอกซิเลชัน ลอกโจทย์ ลอกโจทย์ อืม ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการคาร์บอกซิเลชัน ข้อที่หนึ่งสุดท้ายแล้วเราจะได้ พี จี เอ ถูกหรือผิด อ่ะ ขอทบทวนสิ ไอกระบวนการคาร์บอกซิเลชันเนี่ยมันมีการเริ่มต้นยังไงบ้าง คาร์บอกซิเลชันนั้นเราจะเริ่มจาก R U V P R U V P นั้นจะอาศัยเอนไซม์ที่มีชื่อว่า Rubisco ไปรวมตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์ มันจะกลายเป็นสาร ซี หก ที่ไม่เสถียร พอสาร ซี หก ที่ไม่เสถียรปุ๊บ แล้วมันจะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็น พี จี เอ ในที่สุด อันนี้คือสิ้นสุดส่วนที่เราเรียกว่าคาร์บอกซิเลชันนะ คาร์บอกซิเลชันจะมีอยู่แค่นี้ ได้ปะ อ่ะจำแผนภาพนี้ไว้ดีๆนะแล้วมาตอบคำถามกันสี่ข้อนี้ ถามว่าสุดท้ายแล้วได้ พี จี เอ ถูกหรือผิด สุดท้ายแล้วได้ พี จี เอ ถูกหรือผิดดูจากรูปเลย ก็ถูกใช่ป่ะ เพราะ พี จี เอ คือสารสุดท้าย ต่อมา ได้สารเสถียรที่มีคาร์บอนหก เหรอ เอ๊ะได้ พี จี เอ สองตัวนะอย่าลืม ได้สารเสถียรที่มีคาร์บอนหกในตอนสุดท้าย ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ผิด ถูกไหม เพราะสารคาร์บอนหกเนี่ยมันไม่เสถียร มันไม่เสถียรเอาซะเลย การที่มันไม่เสถียรเอาซะเลยเนี่ยนะ ก็ทำให้มันถูกเปลี่ยนรูปไปเป็น พี จี เอ ไง ถ้าหากมันเสถียรมันก็ไม่เปลี่ยนรูปไปเป็น พี จี เอ แล้ว ก็คงอยู่ในรูปของคาร์บอนหกนั้นแล้วแหละ เนาะ ทีนี้เกิดจากการทำงานของรูบิสโก ข้อนี้ก็ถูกอย่างที่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่ารูบิสโกช่วยในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ช่วยในการรวมตัวของ อาร์ ยู บี พี กับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าด้วยกัน นะ ต่อมาข้อที่สี่สารตั้งต้นมีคาร์บอนห้าอะตอม ข้อนี้ก็ถูกอีกแหละ สาเหตุที่ข้อนี้ถูกเพราะว่าสารตั้งต้นมันเนี่ยหรือว่า อาร์ ยู บี พี ก็มีคาร์บอนห้า อาร์ ยู บี พี ย่อมาจากอะไรพูดหลายรอบมาก ไลบูโรส วันไฟ บิสฟอสเฟต นี่ ไอไลบูโรสเนี่ยมันเป็นเพนโตสชนิดหนึ่ง เป็นเพนโตสแบบคีโตส นั่นนะมันก็มีคาร์บอนห้าถูกแล้ว โอเคปะ อ่ะ ทีนี้ต่อมา เสร็จแล้วนะ ต่อมา ทีนี้มาดูข้อสุดท้าย อ่า ทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนดีใจขนาดนั้น มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ข้อสุดท้ายเขาทิ้งทวนนิดนึง ยากนิดนึง ใช้ศัพท์ที่ไม่เคยเห็น แต่ถ้าหากน้องไปได้ว่ามันแปลว่าอะไร น้องก็ควรจะตอบได้ทันที อ่ะ ลอกโจทย์ อ่ะ ทีนี้ โจทย์ลอกโจทย์เสร็จแล้วนะ เขาถามว่า ใบของพืชใบนะบอใบไม้สระไอ ลายมือต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ใบของพืชเนี่ยนะ ใบของพืชกอมีการจัดเรียงตัวเป็นไบเฟเชียล มีการจัดเรียงตัวที่เราเรียกว่าไบเฟเชียล ถามว่าพืชกอเนี่ยควรจะเป็นพืชแบบใดได้บ้าง ข้อที่หนึ่งไม่เป็น ซี สาม ก็เป็น ซี สี่ ข้อที่สองไม่เป็น ซี สี่ ก็เป็นแคม ข้อที่สามไม่เป็นแคมก็เป็น ซี สาม และข้อที่สี่เป็นแบบใดก็ได้ ก็คือจะเป็น ซี สาม ซี สี่ หรือแคมก็ได้ ตอบข้อไหน ก่อนอื่นน้องต้องรู้จักคำว่า bifacial ก่อน พี่ลืมสอนไป จริงๆไม่ใช่ลืมสอนหรอกไม่สอน เพราะว่ามันเกินหลักสูตรนิดนึง แต่ว่าแบบไหนๆก็เป็นข้อที่เราจะปิดคอร์สแล้ว ขอแบบ จัดนิดนึง ให้น้องมีความรู้นอกเหนือจากเด็กทั่วไปบ้างแหม เขาบอกว่า bifacial เนี่ยนะ มันหมายความว่าใบที่มี ด้าน บน กับด้านล่าง ที่แยกจากกันได้ง่าย หมายความว่าไง หมายความว่าสมมุติเรา cross section ใบมาเนี่ย เราสามารถบอกได้ว่าฝั่งนี้คือฝั่งบน ฝั่งนี้คือฝั่งล่างนั่นเอง จริงๆมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีบนกับล่าง แต่เราสามารถบอกได้หรือเปล่าว่ามันเป็นบนหรือล่าง นะ แล้วถามว่า พืชอะไรที่เป็น bifacial จำได้ไหมโครงสร้างของพืช พืชที่เป็น bifacial เนี่ย จริงๆแล้วถ้าใช้เฉลยเนี่ยก็ต้องตอบข้อหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ตอบข้อข้อไหนวะ เดี๋ยว ตอบข้อสาม คือแคมกับ ซี สาม เพราะมันมีการจัดเรียงตัวทางกายวิภาคของใบเนี่ยที่แตกต่างกัน ระหว่างด้านบนกับด้านล่าง ดังนั้นเราจึงต้องต้องตอบ ซี สาม กับแคม โอเคปะ แต่ทวนนิดนึง ทวนนิดนึง ถ้าเป็น ซี สี่ เนี่ยนะ เป็น ซี สี่ เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น unifacial ก็คือ แยกด้านบนด้านล่างไม่ออก แยกด้านบน ด้านล่างไม่ออก แยกด้านบนกับด้านล่างไม่ออก เพราะว่ามันมีการจัดเรียงตัวแบบที่เราเรียกว่า class anatomy นะ ไอ้ class anatomy เนี่ย สาเหตุที่เราเรียกว่า class anatomy ก็เพราะว่า เนี่ยนะ มันจะมีท่อลำเลียงอยู่ แล้วท่อลำเลียงเนี่ย มันก็จะมีเมโซฟิล จำได้ไหม แล้วเมโซฟิล เอ้ย ไม่ใช่ มี bundle sheath อันนี้คือ bundle sheath นะ bundle sheath bundle sheath นี้มีคลอโรพลาสต์ด้วย แล้วรอบๆ bundle sheath นั้น ก็จะมีเมโซฟิลมาล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยอย่างนี้ ทำให้เราไม่สามารถแยกมันได้ว่ามันเป็นแบบด้านบนหรือด้านล่างนั่นเอง ไอเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยนะคือเมโซฟิล อย่างเงี้ยเราเรียกว่า unifacial leaf เป็นคุณสมบัติพิเศษของ ซี สี่ เป็นการจัดเรียงตัวที่เราเรียกว่า class anatomy นั่นเอง เนาะ อ่า ทีนี้ สามสิบสอง ข้อก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ทุกคนแบบดีใจอย่าเพิ่งปิดเทป พี่มีอะไรจะบอก บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากน้องอาจจะคิดว่าชีวะมันเยอะถูกปะแต่ถ้าหากน้องสละเวลาในการเล่น Facebook วันละชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งดูแบบสมมติเทปที่พี่สอนก็ได้ พี่สอนมาประมาณ ห้าสิบ กว่าชั่วโมง น้องก็ใช้เวลาแค่สองเดือน ในการเรียนจบม สี่ เทอมหนึ่งทางที่ปกติแล้วใช้เวลาตั้งห้าเดือนในการเรียนเทอมหนึ่งถูกปะ เห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากน้องอ่ะมีกระจิตกระใจอยากจะอ่านหนังสือจริงๆมันก็อ่านได้ มันก็สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้ พี่เชื่อว่าน้องทุกคนมีความสามารถในตัวเนาะ ถ้าหากน้องเนี่ยนั่งอ่านนี้แล้วก็นั่งฟังพี่อย่างเข้าใจลึกซึ้ง พี่ว่าข้อสอบ แกดแพดหรือเจ็ดวิชาที่เป็นชีววิทยาเกี่ยวกับม สี่ เทอมหนึ่งที่พี่สอนไปทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรยากเกินไป ไม่น่าจะออกเกินนี้หรอกเพราะพี่สอนค่อนข้างจะลึกแล้ว แล้วก็ไม่ลึกเกินแหละ มันจะหนักหัวเนาะ เออ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรก็ลองอีเมลมาที่ ormschool ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะคอยตอบให้นะจ๊ะ อย่าลืมนะ ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool นี่คือสโลแกน เห็นไหม ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool นะ อย่าลืมไปหาดูใน YouTube ได้นะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่ก็ขอจบคอร์สที่เราเรียกว่า Fundamental Biology หรือ Biology พื้นฐานเพียงเท่านี้ คาดว่าถ้าโอกาสดีประจวบเหมาะแล้วคงได้เจอกันในคอร์สต่อไปนะจ๊ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่ขอปิดคอร์สเพียงเท่านี้ เย้